สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติรวม หก คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท ปริญญาตรีของทั้งสองมหาวิทยาลัย ซึ่งมีผลการดำเนินงานที่ก้าวหน้าในปีที่ผ่านมา ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเปิดสอน สิบเอ็ด คณะ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวม สี่ วิทยาเขต ที่จังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น สกลนคร สุรินทร์ มีนักศึกษารวมกว่า สองหมื่นแปดพัน คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาแบบ ซี ดี ไอ โอ ซึ่งเป็นกรอบแนวคิด ที่มุ่งความเป็นเลิศในการให้ความรู้ การเตรียมความชำนาญ ทัศนคติและเจตคติแก่ผู้เรียน ทั้งยังสนองตอบต่อผู้บริหารการศึกษา และผู้สอนในการสร้างบัณฑิตให้มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพที่สามารถออกไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยฟินแลนด์ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพอาจารย์ต้นแบบ มีการสอนระดับมหาวิทยาลัยเพื่อให้เป็นมืออาชีพในโลกการสอนยุคใหม่
บุญนาสำโรง สุดารัตน์ ขุนทศ อุทัยไพรินทร์